ใช่ค่ะ
สิบวันรู้เรื่อง
สิบวันรู้เรื่องค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะหลังทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ค่ะ
หลังทานแล้วอาการที่ว่าวูบเวียนหัวหรือไม่กระทั่งปวดหัวค่ะมัน
อาการแบบนี้กี่ปีแล้วคะพี่
อ่าหนึ่งหนึ่งปีกว่าค่ะ
หนึ่งปีนะคะ เป็นอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยนะคะ มีอาการหนึ่งปีนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ตัวนี้เพียงแค่สิบวันเท่านั้นเอง
ประทับใจมากเลยค่ะประทับใจมากเพราะว่ามันสามารถตอบโจทย์กับร่างกายของเรา
อืม
เพราะว่าในการเอาใช้ชีวิตประจำวันอยู่แล้วค่ะ
อ๋อเรียกค่ะ อืมค่ะเรียกได้ว่านะคะ มั่นใจมากประทับใจมากก็เลยอยากมาบอกต่อสิ่งดีๆใช่ไหมคะถ้ามีคะแนนเต็มสิบนะคะ
ใช่ค่ะ
ให้ผลิตภัณฑ์ เค โอ เท่าไหร่ดีคะ
ให้คะแนนเต็มสิบไปเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยใช่ไหมคะ
ประทับใจมาก
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์อ่านี้ดีมากครับ
ค่ะ
ถ้าทุกท่านเป็นอาการเหมือนผม
อือฮึ
ก็ให้กินเคโอนะครับ
ค่ะ
รับรองว่าสุขภาพของท่านร่างกายแข็งแรง
เอ่อถ้ามีคะแนนให้ตัว เค โอ สักสิบคะแนนคุณพ่อให้เท่าไหร่คะ
ให้เต็มร้อยนะครับ
โอ้โหมีสิบให้ร้อยนะคะสุดยอดมากๆเลย
ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแนทนะคะ อายุ สี่สิบ ปีค่ะ เมื่อก่อนเคยทำงานอยู่ร้านขายปุ๋ยแล้วก็ขายสารเคมีค่ะ ช่วงนั้นจะอยู่กับสารเคมีทุกวัน เช็คสต็อกทุกวันนะคะ มันจะมีอาการคันตามแข้งขาแล้วก็คันตามลำตัว ปวดหัวมึนหัว เหมือนจะวูบอะค่ะ อาการเนี้ยจะเป็นอยู่ทุกวันเลยอะค่ะ ทีนี้มีคนแนะนำให้ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ เขาชื่อว่า เค โอ ค่ะ ก็เลยตัดสินใจซื้อมาทานประมาณ สองกล่องนะคะ แล้วก็ลองทดลองทานไปประมาณ หนึ่งกล่องแรกนะคะ ก็สัมผัสผลลัพธ์ได้ว่ามันดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นตั้งแต่ หนึ่งกล่องแรกนะคะ จะทานวันละ สองแคปซูลค่ะ เช้าหนึ่งเย็นหนึ่งหลังอาหารนะคะ ก็รู้สึกว่ามันมันดีขึ้น อาการปวดหัวเวียนหัว อาการวูบคันตามเนื้อเนื้อตัวตามร่างกายแข้งขาค่ะ มันก็หายไปนะคะ รู้สึกว่ามันดีมากๆค่ะ สั่งซื้อเลยค่ะ เค โอ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆ สุดยอดค่ะ สั่งซื้อเลยนะคะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องผลิตภัณฑ์ เค โอ นะคะ วันนี้นะคะมีเคสลูกค้าที่เคยมีอาการนะคะ เวียนหัวบ้านหมุนแล้วก็วูบบ่อยนะแล้วได้ทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ตัวนี้นะคะ แล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้าอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆเดี๋ยวมาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ ชื่อพี่อะไรคะ
อ่า พี่ชื่อพี่แสงเพชรศรีสุขนะคะ
ค่ะ เป็นคนจังหวัดอะไรเอ่ย
เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์แต่ว่าทำงานที่
ทำงานที่สมุทรปราการค่ะ
อ่าตอนนี้นะคะปุ๊กก็มาสัมภาษณ์ลูกค้าลงพื้นที่จริงนะคะ อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่โลตัสนะคะ บางปู เนื่องจากคุณพี่ทำงานแถวนี้นะคะ ก็เลยสะดวกที่จะให้สัมภาษณ์นะคะ ที่นี่เราก็เลยมาสัมภาษณ์ที่นี่กันเลยนะคะ โอเค มาฟังนะคะว่าก่อนทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ นะคะ พี่แสงเพชรมีอาการยังไงค่ะ ก่อนทานนะคะ คุณพี่แสงเพชรมีอาการแบบไหนบ้างคะ
อ่า ก่อนทานนะคะ จะมีอาการ เวียนหัว
ค่ะ
แล้วก็ปวดหูมันจะวูบแล้วก็เวลาเราเดินอ่ะมันเหมือนจะเป็นอาการโคลงเคง
ค่ะ
จะจะมึนอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะคะ
อืม ค่ะ ก็คือมีอาการเวียนหัววูบแล้วก็โคลงเคง
ค่ะ โคลงเคงอะค่ะ
ค่ะ แล้วก็หลังจากเอ่อรู้จักผลิตภัณฑ์ เค โอ ได้ไงคะ
รู้จักผลิตภัณฑ์ เค โอ นี้ในการ
ค่ะ
search หาที่อินเทอร์เน็ตใน Google นะคะ
อื
search หาเพราะว่าการกินยาบำรุง
มค่ะ ค่ะ
กินยาพวกนี้เราต้อง search หาข้อมูล
ค่ะ
ในอินเทอร์เน็ตให้ให้ให้ตรงแท้แน่นอนก่อนว่า
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่เราจะทานในสู่และร่างกายของเราเนี่ยมันจะดีหรือตอบโจทย์เราขนาดไหนค่ะ
อืม
เพราะว่าศึกษาอยู่ประมาณหกเดือนกว่าค่ะ
โอ้โฮ เรียกได้ว่าศึกษาใช้เวลาพอสมควรนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็หลังจากที่มั่นใจแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ เค โอ มาฟื้นฟูนะคะแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ
หลังจากที่ทานไปแล้วอะค่ะ เห็นผลตั้งแต่เอ่อเม็ดที่เท่าไหร่คะ
ตั้งแต่เม็ดเม็ดเม็ดที่สิบค่ะ
เม็ดที่สิบนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ โอ้หนึ่งกล่องมันมีสามสิบเม็ดนะคะ พี่แสงเพชรนะคะ ทานเพียงแค่สิบเม็ดก็คือทานวันละหนึ่งเม็ดเท่านั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
สิบวันรู้เรื่อง
สิบวันรู้เรื่องค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ หลังทานผลิตภัณฑ์ เค โอ อะค่ะ
หลังทานแล้วอาการที่ว่าวูบเวียนหัวหรือไม่กระทั่งปวดหัวค่ะมันจะเริ่มลดลงลดลงลงเรื่อยๆอะค่ะตอนเนี้ย
ค่ะ อ๋อค่ะ เออ ดีอาการดีขึ้นอย่างอย่างต่อเนื่อง
ใช่อาการดีขึ้นค่ะ
อืม แล้วมีอาการแบบนี้กี่ปีแล้วคะพี่
อ่าหนึ่งหนึ่งปีกว่าค่ะ
หนึ่งปีนะคะ เป็นอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยนะคะ มีอาการหนึ่งปีนะคะทุกคนค่ะ แต่ทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ตัวเนี้ยเพียงแค่สิบวันเท่านั้นเองนะคะ อาการดีขึ้นเรื่อยๆ คุณพี่ก็สั่งต่อเนื่อง
ใช่สั่งต่อเนื่องค่ะ
เนาะ ใช่ค่ะเอ่อแล้วถ้าถามความประทับใจอะคะในผลิตภัณฑ์ เค โอ อะค่ะ พี่แสงเพชรประทับใจกับผลิตภัณฑ์ เค โอ มากน้อยแค่ไหนคะ
ประทับใจมากเลยค่ะประทับใจมากเพราะว่ามันสามารถตอบโจทย์กับร่างกายของเราเพราะว่าในการเอาใช้ชีวิตประจำวันอยู่แล้วค่ะ
อืม อ๋อเรียกค่ะ อืม ค่ะ เรียกได้ว่านะคะ มั่นใจมาก ประทับใจมาก ก็เลยอยากมาบอกต่อสิ่งดีๆ ใช่ไหมคะถ้ามีคะแนนเต็มสิบนะคะ
ใช่ค่ะ
ให้ผลิตภัณฑ์ เค โอ เท่าไหร่ดีคะ
ให้คะแนนเต็มสิบไปเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะ ลองเลยไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่ค่ะ
อืม นี่นะคะ เสียงจากผู้ใช้จริงก็ confirm แล้วนะคะ ใครที่มีปัญหานะคะ เกี่ยวกับอาการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะ วูบบ่อยโลหิตจางนะคะ ก็ติดต่อเราตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ เค โอ ตอบโจทย์ท่านได้เป็นอย่างดีนะคะ นี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะ ยืนยันว่ากินจริงเห็นผลจริงอ่ะวันนี้ไม่แค่นั้นนะคะ ไม่เพียงมา confirm ว่าทานจริงเห็นผลจริง วันนี้จะมาทานให้ดูด้วยใช่ไหมคะเป็นการให้ความมั่นใจนะคะว่าทานจริงๆอ่ะเดี๋ยวเรามาค่ะ
ใช่ค่ะจะทานให้ดูด้วยค่ะ
ตอนนี้นะคะไม่เพียงแค่มา confirm นะคะ มายืนยันว่าสินค้า เค โอ ดีจริงๆ ตอนนี้จะมาทานให้ดูเลยนะคะ คือ
ค่ะ
ทานจริงเห็นผลจริงนะคะค่ะโอเคค่ะพี่แสงเพชรแกะเลยค่ะพี่แสงเพชรแกะมาแล้วนะคะ
เตรียมแล้วค่ะ
ในหนึ่งกล่องจะมีกี่เม็ดคะ
สามสิบเม็ดค่ะ
สามสิบเม็ดหนึ่งกล่องผลิตภัณฑ์ เค โอ หนึ่งกล่องมีสามสิบเม็ดนะคะ ก็บรรจุใส่แผงแบบนี้นะคะ เป็นเม็ดสีอะไรคะ
เม็ดสีแดงค่ะ
เป็นเม็ดสีแดงแบบเป็นเม็ดสีแดงนะคะ นี่นะคะ เป็นเม็ดสีแดงแบบนี้เลยนะคะ นี่คือการแกะกล่องจากกล่องที่แบบมาจากสำนักงานใหญ่เลยนะคะ มีถุงพลาสติกซีลอย่างแน่นหนานะคะนี่เราแกะกล่องสดๆให้ดูกันเลยนี่นะคะ เดี๋ยวพี่แสงเพชรนะคะ จะทานให้ดูแล้วนะคะ ว่าทานจริงเห็นผลจริงอะ
จะทานจริงเห็นผลจริงแล้วก็ทานง่ายด้วยค่ะ
ค่ะ อืมทานง่ายนี่นะคะ ทานเข้าไปแล้วนะคะ นี่เพียงแค่นะคะบำรุงนะคะ วันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นเองนะคะ อาการดังกล่าวก็ดีขึ้นตอนนี้เรียกได้ว่าไม่เวียนหัวแล้วไม่วูบแล้วใช้ชีวิตปกติได้ทำงานได้นะคะ
ไม่เวียนหัวแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วช่วงที่ทำงานอยู่อะคะช่วงที่เราแบบมีอาการวูบมันใช้ชีวิตลำบากไหมคะลองเล่าให้ฟังนิดนึง
อ่า ช่วงที่ยังไม่ได้ทาน เค โอ นะคะ มันเป็นช่วงที่ใช้ชีวิตลำบาก ลำบากมาก
อืม
ลำบากจริงๆ
ค่ะ
เพราะว่าเราต้องระวังทุก ทุก ทุกวิถีก้าวที่เราทำงานของเรา
อืม ค่ะ
จ้ะ แล้วก็มันก็จะกังวลหลายๆอย่าง
อือฮึ ค่ะ
การลุกการเดิน
อือฮึ
มันสามารถที่จะวูบตอนไหนก็ได้
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ได้ แต่พอมาทาน
อะฮะ
เค โอแล้วอาการมันดีขึ้น
ค่ะ
มันสามารถใช้ชีวิตปกติประจำวันของเราได้ค่ะ
อืม ค่ะ
อันนี้ทานจริงๆค่ะ
ค่ะนี่นะคะ เป็นการยืนยันนะคะ กินจริงเห็นผลจริงนะคะ เดี๋ยวให้พี่แสงเพชรนะคะ บอกกับท่านผู้ชมอีกนิดนึงว่าใครที่มีอาการอย่างพี่แสงเพชรให้ทานเลยค่ะ สร้างความมั่นใจให้กับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ
ค่ะ ถ้าใครมีอาการดังกล่าวที่เกิดมาแล้วนะคะ ให้คุณเปิดใจทาน เค โอ ในผลิตภัณฑ์อันนี้นะคะ เพราะว่ามันสามารถที่ช่วยเราในการดำรงชีวิตประจำวันให้เราใช้ชีวิตประจำวันให้ดีขึ้น และมันจะมีผลต่อเราในอนาคตข้างหน้า เราอย่าชะล่าใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆในสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านได้มาทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ของเราค่ะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ ใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะ ติดต่อเราตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Channel นะคะ ผลิตภัณฑ์ เค โอ นะคะ ที่ช่วยในเรื่องเกี่ยวกับระบบเลือดนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับผู้ใช้จริงนะคะ ที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับได้รับอุบัติเหตุจากการตกบันไดนะคะ แล้วก็ หลังจากที่ได้รับอุบัติเหตุเนี่ยมีอาการบ้านหมุนนะคะ เวียนหัวนะ แล้วก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ตัวนี้นะคะ แล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนนะคะ วันนี้นะคะอยากแชร์ประสบการณ์ดีๆ มาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
ผมชื่อคุณพ่อบุรีอินุตครับ
ค่ะ อายุเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบแปดปีครับ
เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดสุรินทร์ครับ
จังหวัดสุรินทร์นะคะ แต่ว่าตอนนี้คุณพ่อมาหาลูกสาวที่กรุงเทพ
มาหาลูกสาว
อ๋อค่ะ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ค่ะ คุณพ่อมีอ่ามีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันได
ค่ะ
ไปหาหมอมาสามสามคืน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มาอยู่นอนที่บ้านก็มีอาการเวียน
ค่ะ ค่ะ
บ้านหมุนเลยครับเวียนหัวมาก
ค่ะ ค่ะ ตอนจะมีอาการแบบนี้ประมาณกี่วันคะ
ประมาณสามวัน
สามวันก็คือมีอาการบ้านหมุนเดินไม่ได้ต้องประคองอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะอ่าก่อนทานมีอาการบ้านหมุนเวียนหัวใช่ไหมคะ
บ้านบ้านหมุนเดินไม่ได้นะ ครับ นั่นน่ะ
แล้วหลังจากที่ทานค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ หายครับอาการทุกอย่างก็ปกติ
ปกติก็คืออาการเวียนหัวบ้านหมุนที่หายไป
คืออาการเวียนหัวบ้านหายไป
หายไปใช่ไหมคะ ค่ะ ทานเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งนะคะ นี่นะคะก็เป็นกล่องที่คุณพ่อทานจริงๆนะคะหนึ่งกล่องมีกี่แผงคะ
สาม มีสามแผงสามสิบเมตร
ค่ะหนึ่งกล่องมีสามสิบเม็ดนะคะ ค่ะ คุณพ่อทานจริงๆนะคะ ก็เรียกได้ว่านะคะเอ่อคุณพ่อประทับใจมากอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆใช่ไหมคะ
ประทับใจมาก
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ อ่านี้ดีมากครับ
ค่ะ
ถ้าทุกท่านเป็นอาการเหมือนผม
อือฮึ
ก็ให้กินเคโอนะครับ
ค่ะ
รับรองว่าสุขภาพของท่านร่างกายแข็งแรง
คุณพ่อมีโรคประจำตัวไหมคะ
เป็นโรค ความดันครับ
โรคความดันนะคะ คุณพ่ออายุ เจ็ดสิบแปด ปีแน่นอนนะคะ ย่อมมีโรคความดันเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้ว แต่ว่าทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ไม่มีผลกระทบต่อร่างกายใช่ไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีทานได้ปลอดภัยนะคุณพ่อนะ
ทานได้ปลอดภัย
ค่ะ คุณพ่อมั่นใจว่าอายุขนาดคุณพ่อก็ทานได้นะคะ ใครที่มีปัญหาปวดหัวนะคะ หรือว่าบ้านหมุนเหมือนคุณพ่อเนี่ยทานเลยใช่ไหมคะ
ทานได้เลยครับ
ทานได้เลยใช่ไหมคะเอ่อถ้ามีคะแนนให้ตัว เค โอ สักสิบคะแนนคุณพ่อให้เท่าไหร่คะ
ให้เต็มร้อยนะครับ
โอ้โห มีสิบให้ร้อยนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นประสบการณ์ดีๆนะคะสำหรับคนที่มีอาการปวดหัวนะคะ บ้านหมุนนะคะ เดินไม่ได้นะคะ ทานผลิตภัณฑ์ เค โอ สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นตั้งแต่ประมาณเม็ดที่เท่าไหร่คะคุณพ่อ
ตั้งแต่ สิบเมตร
ประมาณสิบเม็ดก็คือประมาณห้าวันนะคะห้าวันอาการดีขึ้นมากเดินได้เดินเหินได้คล่องเลยใช่ไหมคะ
ประมาณสิบเมตรก็อ่า มาห้าวัน อาการดีขึ้นมากปกติ
ก็คือไม่เวียนหัวแล้ว
เดินคล่องไม่มีอาการมึนหัวเวียนหัว
อืมค่ะ เห็นบอกว่าละ
อาการก็ปกติทำงานได้
ค่ะ ทำงานได้ปกตินะอืมประทับใจมากเลยใช่ไหมคะ
ทำได้ตามปกติ ประทับใจมากครับ
อืมค่ะ แล้วของสินค้าดีๆแบบนี้คุณพ่อกล้าบอกต่อเพื่อนบ้านไหมคะ
ก็บอกครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ
ซึ่งผลิตภัณฑ์ของ เค โอ นี่มีคุณภาพดีจริงๆครับ กินแล้วก็ ดีมากครับ
อืมดีมากนะคะ โอเค วันนี้นะคะ ไม่เพียงแค่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะ คุณพ่อยังจะมาทานให้ดูด้วยนะคะ เป็นการยืนยันนะคะว่าทานจริงเห็นผลจริงนะคะ เดี๋ยวให้คุณพ่อแกะเลยนะคะ แล้วทานให้ท่านผู้ชมดูเลยค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะ ก็เป็น เค โอ นะคะ จะเป็นเม็ดสีอะไรคะ
สีแดงครับ
เม็ดสีแดงนะคะบรรจุในแคปซูลแบบนี้นะคะ
เป็นสีแดง
เดี๋ยวคุณพ่อจะทานให้ดูเลยนะคะ ทานได้เลยค่ะ นี่นะคะ วัย เจ็ดสิบแปด ปีนะคะ ได้รับผลกระทบจากตกบันไดนะคะ มีอาการหลังที่ได้รับอุบัติเหตุเนี่ยนะคะ มีการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะ ทาน เค โอ ไปตอนนี้นะคะ ได้สุขภาพกลับคืนมาและอาการบ้านหมุนหายไปแล้วใช่ไหมคะ
หายเลยครับทุกวัน
ตอนนี้นะคะ คุณพ่อก็คือเดินใช้ชีวิตได้ปกติ
ทุกวันอาการเป็นปกติแล้วครับทำงานได้
เอา ค่ะ มั่นใจในสินค้ามากๆเลยใช่ไหมคะ
ครับ
นี่นะคะ นี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะ ที่ทานผลิตภัณฑ์ เค โอ แล้วนะคะ ประทับใจมากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่มีภาวะคอเลสเตอรอลนะคะ ในเลือดสูงนะคะ มีอาการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะ ก็ติดต่อมาทางเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ โทรมาตอนนี้เรามีโปรโมชั่นให้ท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแนทนะคะ อายุ สี่สิบ ปีค่ะ เมื่อก่อนเคยทำงานอยู่ร้านขายปุ๋ยแล้วก็ขายสารเคมีค่ะ ช่วงนั้นจะอยู่กับสารเคมีทุกวัน เช็คสต็อกทุกวันนะคะ มันจะมีอาการคันตามแข้งขาแล้วก็คันตามลำตัว ปวดหัวมึนหัว เหมือนจะวูบอะค่ะ อาการเนี้ยจะเป็นอยู่ทุกวันเลยอะค่ะ แล้วก็ทีนี้มีคนแนะนำให้ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ เขาชื่อว่า เค โอ ค่ะ ก็เลยตัดสินใจซื้อมาทานประมาณสองกล่องนะคะ แล้วก็ลองทดลองทานไปประมาณหนึ่งกล่องแรกนะคะ ก็สัมผัสผลลัพธ์ได้ว่ามันดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นตั้งแต่หนึ่งกล่องแรกนะคะ จะทานวันละสองแคปซูลค่ะ เช้าหนึ่งเย็นหนึ่งหลังอาหารนะคะ ก็รู้สึกว่ามันมันดีขึ้น อาการปวดหัวเวียนหัว อาการวูบคันตามเนื้อเนื้อตัวตามร่างกายแข้งขาค่ะ มันก็หายไปนะคะ รู้สึกว่ามันดีมากๆค่ะ สั่งซื้อเลยค่ะ เค โอ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆ สุดยอดค่ะ สั่งซื้อเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่เพจผลิตภัณฑ์ เค โอ นะคะ ใครมีอาการเวียนหัววูบบ่อยน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะ โลหิตจางมาทางนี้นะคะ วันนี้นะคะบุ๊กมีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องอาการดังกล่าวได้เป็นอย่างดีนะคะ ชื่อผลิตภัณฑ์ เค โอ นะคะ วันนี้ลูกค้าสั่งเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าทานแล้วเห็นผลชัดเจนนะคะ ใครนะคะที่มีอาการดังกล่าวก็ติดต่อบุ๊กตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ ตัวนี้ช่วยได้เป็นอย่างดีค่ะ รีบรักษาก่อนสายเกินแก้นะคะ